กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara Siripaprapagon เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในทริปนี้นะคะตอนนี้นะคะอาจารย์อยู่ที่เตาสวายหรือเตาเผาโบราณนะคะในอาณาจักรของโบราณที่มีการผลิตเตาเผาซึ่งวันนี้อาจารย์ได้ลงพื้นที่ทำการสำรวจและทำการศึกษาตลอดจนถึงได้ทำการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยเป็นการเปิดหูเปิดตาทำให้อาจารย์ได้รับรู้ว่าแหล่งเตาเผาสวายแห่งนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมความคิดหนึ่งนะคะของมรดกภูมิปัญญาในยุคก่อนสมัยก่อนว่าเตาเผาแห่งนี้มีการผลิตถ้วยโถโอชามนะคะมีการผลิตไหมีการผลิตโอ่งแล้วก็มีการผลิตนะคะเครื่องปั้นดินเผาต่างๆในรูปแบบต่างๆนะคะ จากที่บรรยากาศที่ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะทำให้เราได้เห็นว่าเตาเผาโบราณนั้นนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าภาชนะเหล่านี้มาจากไหนทำด้วยอะไรมีรูปแบบลักษณะอย่างไรเตาเผาสวายนะคะมีรูปแบบให้ทุกท่านได้เห็นนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของอ่าเครื่องเคลือบนะคะอาจจะเป็นโอ่งเป็นไหขนาดใหญ่เป็นโอ่งขนาดใหญ่นะคะหรืออาจจะเป็นภาชนะนะคะที่มีการเล่นนะคะตลอดจนถึงการลงน้ำยาการลงลวดลายในรูปแบบต่างๆนะคะตลอดจนถึงนะคะภาชนะที่สามารถเอาไปใช้นะคะในการบรรจุน้ำดื่มน้ำอาบไว้ในครัวเรือนในยุคโบราณหรือในอาณาจักรของโบราณได้อีกแบบหนึ่งทำให้เราได้เห็นว่าเครื่องโบราณเหล่านี้ที่ปรากฏลวดลายล้วนแล้วแต่มาจากภูมิปัญญาของกลุ่มชนในสมัยดั้งเดิมและพื้นที่แถบนี้เองเป็นต้นนะคะในความคิดในการผลิตวัตถุดิบในการใช้เองนะคะตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันดังนั้นการที่เราได้ไป ทำการขุดในศาสนสถานโบราณต่างๆหรือตามทุ่งไร่แปลงนาต่างๆบางผู้คนก็อาจจะขุดได้ไหบ้างได้โอ่งบ้างได้ถ้วยโถโอชามบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะมาจากเตาสวายแห่งนี้ก็เป็นได้นะคะ จากการที่ทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะว่าคุณค่านะคะของเตาเผาหรือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมหรือนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากความคิดความอ่านของบุคคลสมัยโบราณล้วนแล้วแต่เป็นที่มาหรือเป็นการสั่งสมภูมิปัญญาทางทรัพย์สินสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างโอกาสให้คนในยุคปัจจุบันซึ่งความรู้ชุดนี้ได้ถูกถ่ายทอดมาเป็นยุคเป็นสมัยตั้งแต่โบราณพันปีจนถึงในยุคต่อมาจนถึงในยุคปัจจุบันของพวกเราดังนั้นคุณค่าในการท่องเที่ยวนะเตาเผาสวายนี้นะคะได้บอกว่า แหล่งเตาเผาสวายนี้มีคุณค่าอย่างไรบอกที่มาบอกความหมายบอกประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ให้คุณค่าและความสำคัญว่าเตาเผาโบราณนี้นะคะเป็นแหล่งผลิตนวัตกรรมที่เป็นถ้วยโถโอชามเครื่องชามรามไหที่ถูกใช้ในอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งถือว่าเป็นบริษัทในการผลิตถ้วยโถโอชามแห่งหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่ก็คือเตาสวายแห่งอาณาจักรของโบราณพันปีค่ะ